ลีลา ดู ก็เอากองไว้ ไม่ใช่ที่เขานะคะหนูดู
จอของกิน
โอ้ ได้หมดเลยทีเดียว
ของกินเอาคือเขา อยากกินแล้ว มาจะไกลแต่มันคือมีได้ยินกันหรอ สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับผมกับพ่อแม่ซีที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวพลายทองคำครับผม สวัสดีครับ รู้จักหน่อยสิครับ แม่นบ่อยหน่อย
ทำไมต้องบอกให้ออกเสียงด้วยทุกวันเนี่ย
คือบ่เว่าบ่จ้าเยอะหน่อย แบ่งกันกินในเด้อพี่ทองคือเป็นตาแซ่บ แซ่บดี พ่อจะพี่ทองชอบกินหรอก
ลีลา
นี่ก็เป็นก็แซ่บ จะหน่อเป็นก็แซ่บ
อร่อยไหมทอง หืม
ดูน้ำมันพี่ทองตอนเช้าๆออกดี
ตัวไหนไม่ออกดี เวลาไปอยู่ในป่าก็เห็นแต่ เปียกไปหมดเลย
หนักเปียกหมดอย่างนี้ยังไม่หยุดสักที
ก็บอกว่าให้รีบไหลรีบหายไม่ใช่บัว แล้วจะพูดทำไมเนาะทองแน่แน่ แล้วจะไปเก็บทำไมขยะนั่นน่ะ เวลาให้กินเราไม่กิน
อยู่ทั้งคืนทำไมกูมาคุ้มเก็บกิน
เอ๊ะ ลาจะเอาเข้าป่าแล้วทำท่าเป็นลีลา
โอ้ทองบอกแกล้มของหวาน กินของหวาน
ใช่ทุกวันนี้พี่ทองต้องมีของแก้มนะคะกินกล้วยเสร็จต้องหาหญ้า หาอะไร กินตาม
ต้องมีกับแกล้มมาอย่างนั้นถ้าไม่มีกับ
ถ้างั้นไม่อร่อย
มีกับแกล้มมันไม่อร่อย เอา โอ้ เอาแล้วก็เป็นสร้างเนี่ยเลย
มาก็โอ้ยอะไรก็โอ้ย
เอาแล้วจนที่เลย
จะเอาไหมเนี่ย จะเอาไหม ดูนะคะลีลา ดูก็เอากองไว้ ไม่ใช่ที่เขานะคะหนูดู
จอของกิน
โอ้ ได้หมดเลยทีเดียว
ของกินเอาคือเขา อยากกินแล้ว วันนี้ได้กินหญ้าสดสดจากต้นใหม่จากสวน ตัดสดๆเลยนะครับ
เอาวันไหนไม่ใหม่ใหม่ไม่วันไหนไม่สุด
โอ้ย เจอหญ้าของโครงการเจกเหมือนวิญญาณ
เอาก็กว่าจะมาถึงเรา
แล้วมันก็ไม่สดอันนี้ตัดสดๆเลยเนาะเฮ้ย
เงาะทอง
ยังตกหัวยังตกหัวทอง
กว่าเขาจะตัดมากว่าเขาจะขึ้นมาถึง
โอ้ย
ไม่รู้ฝนตกไม่รู้อะไร ก็ต้องกินเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆผสมกันไปอย่างนี้แหละ
ยังหิวแรงเลยไปทองจุกปากจ้วปวดปวดอยู่ เอ๊ะเป็นยังไงอีก
บอกว่าถ้าได้หอบหญ้าแล้ว เดินตามไม่ทันเลย รีบเลงก็รีบเลง
โอ้ย
ถ้าได้เอาหญ้ามาไว้ก่อนพอคืออยู่ อันนี้เดินตามไม่ทันเลย
เดินตามไม่ทันยังไงเดินออกหน้าบอกเดินตาม
อ๋อก็เดินออกหน้าแต่ก็วิ่งเอาเนาะ ดู
ที่ไรหน่อย
ถึงที่แล้วดู
ไปที่บอลเห็นเนี่ยมันปลาหนึ่งโน่น เอาเดิน เอา
<laughs>
แล้วก็
จับโยนทิ้งเลย รีบเลง
เอา
เอาแล้วทำไมไม่หอบไว้
อันนี้ต้อง
ดู
เช็คก่อนเช็คก่อน
เลือกหญ้าโยนไปโยนมา
ไป
ไม่เห็นทุกทีเอามาถึงเห็นแต่หอบ
เอาอันนี้
มีเท่าไหร่หอบไว้หมดเลย
เจ้าบ่เข้าใจบ่เจ้าเรียกสร้างมา อยู่กับสร้างมาเจ้าบ่เข้าใจดิ
ดูเขาจับโยนจับโยน แล้วว่ามันสดใหม่จริงๆ ทองบอกว่าไม่เอา ทองอยากกินของเหี่ยวๆ เหมือนตะพดเลย
เหมือนไรคอยไปกินดอกของเหี่ยวเหี่ยวนะ
มันเป็นไรจะไม่กิน
ไม่ชอบของเหี่ยวดอก
กินกล้วยก็ยังกินกล้วยสุกดำๆ
ไปกินสดๆพุ่น อันนี้ที่พี่ทองจับหญ้าโยนโยนโยนเลือกงี้สดๆเพราะอะไร เพราะว่าเราตัดออกมาจากใกล้ๆกองไอ้กอง อึของเขานะครับ ก็ต้องดมดูช้างจะรู้มากเลยถ้าอยู่ใกล้ๆกองอึกองขี้กองอะไรเขานี่ ถ้าโดนจริงๆนี่จะไม่กินเลยนะครับอันนี้ยังอยู่อันนี้ขนาดอยู่ใกล้อยู่นะครับ แต่ว่า
เอากตะกอนอยู่ติดกัน
มันมีกลิ่นขึ้นมาก็จะดมดมกินเลือกๆอย่างนี้แหละแต่ก็กินแต่ก็เลือก เห็นแต่ว่าช้างเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าหญ้าที่เหมือนสวนที่เราปลูก FC บางท่านบอกว่าทำไมไม่เอาขี้เขาไปใส่ไว้เป็นปุ๋ยงามๆใส่ได้หญ้างามจริงแต่ว่าช้างจะไม่ค่อยกินครับ
มันก็เหมือนวัวเหมือนควายแหละเนาะ
วัวควายไม่เลือกวัวควายกินเลย
เอาที่ว่าหญ้าที่ว่าตัวเองไปนี่ใส่แล้วก็เหมือนเดิม
วัวกิน วัวกิน
กินแต่ก็เลือกเหมือนเดิม
ไม่เลือกวัวไม่เลือกเหมือนช้างช้างนี่เลือกเห็นไหมหนูดมดมดู
เอา
นะจะเลือกเฉพาะตัวไหนที่ว่า มันไม่ค่อยมี จริงๆครับ ใช่ไหมพี่ทอง
แล้วก็หมดเหมือนเดิม
หมดเหมือนเดิมเลย
ค่อยๆกินอยู่
ยังไงก็กินเหมือนเดิมครับฮะ ดูตามอง เอา จะให้ดู ฮะ นะครับตุ่มๆนั่นแผลที่ผมเคยชี้ให้ดูยังไม่หายนะครับเพราะว่านู่นแหละต้องรอ หยุดตกมันเมื่อไหร่ ถึงจะ หายดีนะครับเพราะว่ายังโดนน้ำมันกัดอยู่ ตาม FC บางท่าน แนะนำมาว่าเอายาจากคุณหมอมาทามันทาได้ก็ยังว่าแหละครับเพราะว่าน้ำมันมันยังไหลอาบตลอด ทาเข้าไปน้ำมันไหลอาบมันก็ซึมออก ล้างออกหมดเหมือนเดิมมันก็ ไม่หายเพราะว่าเคยใช้แล้วนะครับผมต้องรอนู่นแหละ หยุดตกมันเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่นู่นแหละถึงจะ เดี๋ยวเขาก็หายเองถ้าหยุดตกมันนี่ไม่เกิน 2-3 วันนะครับจับสะกิดหายเลยแผลแบบนี้ นี่น้ำมันโดนทุกวัน ดูหางทุกวันนี้ก็เริ่มหายหมดอีกแล้ว ตั้งแต่ผมไม่อยู่ไปภูเก็ตมาฮะ หางพี่ทองเริ่มหายหมดเลยเพราะว่าอยู่ประจำที่เหลือเกิน เย้ ประจำที่เหลือ เป็นช้างหางกุดใช่ไหมมีหูมีตาหางกุด อะหลง เห็นอย่ามั่วอะไรหลง วันนี้เราก็ได้พาพี่ทองเข้ามาอยู่ป่าที่เดิมประจำที่ เหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหน ยังเหมือนเดิมพี่ทองยังตกมัน หนักหน่วงอยู่ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่นะครับ จะหายดี หายขาดก็ต้องรอลุ้นรอเป็นกำลังใจให้กันต่อไป ใช่ไหมพี่ทอง ธรรมดาถ้า หญ้าเขียวๆที่นี่เราตัดมาจากสวนที่นู่นนี่ตอนนี้หอบเหน็บเต็มเลยใช่ไหมยายหน่อยนี่ วันนี้ลีลา ขอเช็คดูก่อน กินเหมือนไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นะครับผมดู แต่ก็กิน
ก็กินเพราะว่า ยอมกินไม่มีอะไรกิน
สุดยอดเลยพี่ทองเรื่องกินนี่ผมยอมแล้วครับ ยอมจริงๆที่ยอมว่าอะไรแม้ตกมันก็ยังกินไม่หยุดไม่หย่อน
คนดูด้วยต้นจะกินไหมกินแต่ยอด
กินไม่เหลือครับสุดท้ายก็กินจะกินเฉพาะยอดก่อนเลือกที่อร่อยอร่อยกินก่อนแต่สุดท้ายมาก็จะกินเหมือนเดิม เทคไปตามระเบียบอย่างนั้นแหละครับผม เห็นไหมนะเริ่มกัดกินแล้ว อีกไม่นานก็ได้มีเพื่อนแล้วพี่ทองใจเย็นๆ ถ้าเอาเพื่อนมาให้แล้วต้องรีบหายตกมันจะได้ออกไป แหงานหาเงินใช้หนี้ช่วยกันเด้อพี่ทอง ไม่ใช่ว่าเพื่อนมาให้แล้วไม่ช่วยทำงานหาเงินใช้หนี้ไม่ได้ดิ นี่เดือดร้อนแน่ๆ เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่ FC ก็อย่าลืม <coughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพบกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ เฮ้ย
รู้งานครับพี่ทองรู้งาน
เสียงอะไรค่อยเถอะ